สวัสดีสวีดัสครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดคือเก่า สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสวัสดี FC ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดทุกท่านนะครับ และสวัสดีพี่ๆ FC ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนเดิมครับพี่น้อง ส่งกำลังใจให้ทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดด้วยดีเสมอมาครับพี่น้องสำหรับวันนี้หนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดนำประเด็นดีๆสิ่งดีๆมาฝากมาตอนพี่น้องเฮาคือเก่าตามสไตล์ช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดครับพี่น้องปาดเมื่อคืนครับพี่น้องเสียให้ว่าจังไหนเอาเสียว่าจังไหนเอาเว้าเบิงหลายคักหลายเนี่ย FC ทุกท่านมาเชียร์มาให้กำลังใจมาชมมาถาเบิงหลาหน่อย สิ่งที่ผมเห็นหลาย ๆ ท่านคือหนึ่งมาเยอะ แสดงว่าหลาน้อยกระแสไม่เคยลดลงเลย แน่นเนี่ยครับพี่น้องคำว่าเวทีน้อยกับเวทีใหญ่แยกให้ออกเลยครับ ก็เริ่มแรกเลยว่าคำว่าเวทีมินิคอนเสิร์ตกับเวทีใหญ่หมอลำนี่ ผมคนหนึ่งก็เคยไปเบิงงานตามงานงานละอันนี้ขออนุญาตเอ่ยนามคุณลำไยพอดีเพิ่นมางานอยู่อำเภอบ้านผมครับพี่น้อง ผมกับไปยางงานนี่แหละเห็น เวทีมินิก็คือเวทีมินิครับพี่น้องพอเวทีมินิปุ๊บผมก็เลยมองกลับไปกับเหตุการณ์เมื่อคืนที่ FC มาเชียร์มาให้กำลังใจบาดหลายปะเหนียว เวทีมินิกับคนเยอะขนาดนี้ ถามว่า match กันไหมไม่ match แต่ว่าคำว่าคนมาเชียร์เยอะนี่ที่มันเป็นประเด็นสำคัญ คือแสดงว่ากระแสกับความดังนี่สุดยอดครับพี่น้องเสียให้ว่าว่าระบบเครื่องเสียงกับเวทีใหญ่สู้กันได้ไหมยากครับพี่น้อง เพราะว่าความนิ่มความฟัง smooth นี่ต่างกัน แต่ทุกอย่างคือเกิดขึ้นเพราะว่าอะไร เพราะว่าความรักและความเมตตาคนเรารักกันติดตามกันเชียร์กันเข้ามาให้กำลังใจครับพอมาให้กำลังใจปุ๊บพี่น้องย้อนกลับไปที่ล่ะ พี่น้องลองไปยืนเสาโกประตูสมมตินะ ระยะร้อยเมตรนี่ ต่อสนามฟุตบอลนี่ แนมจากโกหนึ่งไปอีกโกหนึ่งบ่ได้ว่าเวทีใหญ่โกใหญ่เด้แต่นี่คือเหมือนกัน เวทีไม่ใช่ขนาดใหญ่ บวกกับหลาน้อยบ่แม่นคนใหญ่คำว่าหลาน้อยมาจากตรงนี้แหละครับพี่น้อง คนมาเชียร์มาให้กำลังใจจนสุดขอบตาแสดงว่าหนึ่งขอให้ได้มาเชียร์ขอให้ได้มาชม ไม่ได้ใกล้ไม่เป็นไร ขอให้ได้ฟังเสียงหลาน้อย การร้องการลำก็มีความสุขครับพี่น้อง นี่คือหัวใจของ FC หลาน้อย พร้อมที่จะรักและสนับสนุนหลาตลอดไปครับพี่น้อง จากเหตุการณ์เมื่อคืนผมนางเบิงป๊าดพี่น้อง พี่น้องม่วนม่วนอีดีเด้ว่าได้ม่วนธรรมดาขนาดว่ามินิแน่นะ หลาย ๆ ช่องใช้คำว่ามินิแน่นะเพิ่นว่า โอ้ยนี่ก็เลยว่า ผมว่าเชื่อเลยว่าเจ้าภาพหรือผู้จัดนี่ น่าจะยิ้มแบบแก้มปริเลยแหละครับพี่น้อง คำว่ามินินี่บ่ธรรมดาครับพี่น้อง มินิแล้วสนามคนแบบนี้ มีไม่กี่งานหรอกครับ ในประเทศไทยที่จัดมินิแล้วคนมาชมแบบนี้ครับพี่น้อง มีศิลปินไม่กี่ท่านที่สามารถสร้างปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ครับ เอาอีหลีครับ ต่อให้อ้อมใหญ่ปานไหนก็บ่เต็มครับพี่น้อง แต่นี่คือพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ากระแสสาวน้อยกระแสหลาน้อยบ่ธรรมดาครับ เป็นยังคือว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้อง พี่น้องถ้า FC ติดตามจริงๆ จะเห็นอะไรเมื่อคืนเกิดขึ้นครับ คุณยายครับ คุณยายอายุ เก้าสิบ ปีมาเชียร์หน้าขอบเวทีครับ ทั้งหน้าทั้งขอบเลยครับ ติดขอบเลย ปรากฏการณ์หลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นป้าดผู้เฒ่า แทนที่สินอนแต่เว้น คนแก่ตามหลักความเป็นจริงคือนอนตั้งแต่หัววันนะครับ หัวค่ำหัวภาษาอีสานหัวเว้นครับพี่น้อง แล้วก็ตื่นเช้าๆตีสามตีสี่ตื่นแล้ว ไม่รู้ว่าตื่นมาทำอะไรพ่อผมก็คือกันครับ ตื่นแล้วตีสามตีสี่แล้วก็ว่าหมู่ผมตื่นสายแน่นแล้วเพิ่นตื่นตีสามเนาะ <laughs> นี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง คนแก่ไม่หลับไม่นอนครับพี่น้อง พร้อมที่จะมาเชียร์มาให้กำลังใจหลาน้อย สิ่งที่หลาย ๆ ท่านหรือหลาย ๆ FC ศิลปินท่านอื่นเคยพูดว่าศิลปินอย่างหลาน้อย มีแต่ FC ผู้เฒ่าผู้แก่ นั่นคือคุณวิเคราะห์ผิด คุณคิดผิดว่า เออ FC เจ้ามีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ มีแต่คนบั้นปลายชีวิตลางคนก็ใกล้เกษียณสี่สิบห้าสิบเพิ่นว่าเด้ คุณคิดผิดครับ การที่คุณคิดผิดอย่างนั้น คุณไม่สามารถไปเป็นเป็นนักการตลาดได้ดี เป็นหยังคือว่าจั่งซั้นถ้าเจ้าวิเคราะห์จั่งซั้นเจ้าคิดผิด การที่มีคนแก่เป็น FC หลาน้อยยิ่งเยอะยิ่งดี เป็นหยังคือว่าดี สังเกตดีๆเมื่อคืน ยายมาคนเดียวไหม คุณคิดว่ายายขับรถมาเองไหมเอาแม่นบ่ครับ อันนี้พูดแบบตรงๆเลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่คิดว่ายายขับรถมาเอง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ลูกพามา เนี่ยเขาเรียกว่านักการตลาดที่ดีเขาจะคิดแบบนี้ แสดงว่าอย่างน้อยคือสองซื้อบัตรก็คือสองใบละตั๋วเข้ามา นี่ไง ยิ่งอาวุโส FC เยอะยิ่งดี ถ้าลูกมาคนหนึ่งสมมติลูกเป็นผู้หญิง เราก็จะให้ลูกเขยครับอ่ะนี่เป็นสามเลยอ่ะนี่ไง ผมถึงบอกว่าคุณไม่ใช่นักการตลาดที่ดี คุณมองอะไรไม่ดีไม่ขาด แสดงว่าอย่างน้อยนี่เจ้าภาพได้สามใบเลยเนี่ยเมื่อคืนถ้าล้านแล้วมาอีกละเอา นี่ไง คุณคิดผิด แม้กระทั่ง FC หลาน้อย อายุห้าสิบถึงหกสิบปีเนี่ยเขามาเนี่ย เจ้าคิดว่าเขาผัวสิมาผู้เดียววะเมียสิมาผู้เดียววะเขาก็มาสองผัวเมียคันลูกบ่มานํหรือลูกไปเรียน เห็นไหม คำว่า FC อ่ะ FC ที่มีอายุเยอะๆนี่ข้อดีนี่ไง อย่างน้อยเขาก็มาสองคนเหมือนย่ายมาขึ้น แกมากับลูกอยู่แล้วแหละ เห็นไหม แสดงว่านั่นคือไง นั่นคือการตลาดถ้านักการตลาดวิเคราะห์เขาจะคิดว่าโอ้โชคดีมากๆเลย ที่มีคนอายุเยอะอาวุโสเป็น FC นี่ไง เพราะว่าคนแก่ไม่สามารถมาคนเดียว หมอลำที่ช่วงทำการแสดงช่วงกลางฤดูกาลหลายๆงาน คนแก่มาดู เห็นไหมรอบข้างคนแก่คืออะไร คือลูกคือหลานพามา มีทั้งลูกมีทั้งหลานมา เอา FC คนหนึ่งอาวุโสคนหนึ่งอ่ะมาเกือบครอบครัว เพราะว่าต้องพาคุณแม่มา เห็นไหม นี่ไง ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยวัยรุ่นมาวัยรุ่นเต็มที่ก็มาคนเดียว หรือเต็มหลายกับภาพผู้บัวอาวุสาวมาสองคน แต่เนี่ยมาทั้งครอบครัวมานั่งรอดูอ้าวจะคิดเอาทีละว่าที่เป็น FC แล้วมีข้อดีมากกว่ากัน ยกตัวอย่างล่ะ ถ้าเป็นเยาวชนรุ่นเล็กล่ะ คุณคิดว่าเยาวชนรุ่นเล็กเขาจะมาเองไหม ก็ไม่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือให้พ่อให้แม่พามา อ้าว นี่ไง FC รุ่นเล็กกับ FC รุ่นใหญ่ ข้อดีอยู่ตรงนี้ วิเคราะห์ให้ขาด เห็นไหมเมื่อคืนเหตุการณ์เมื่อคืน คนแก่คนอายุเยอะหรืออายุช่วงปลายชีวิตเงี้ย ใกล้เกษียณอย่างเงี้ยเขามาเป็นครอบครัวนะ มาเชียร์มาให้กำลังใจ แล้วคนอายุประมาณนี้คือคนมีเงินแล้ว คนมีเงินเก็บ ถ้าเป็นคนทำงานก็คือคนอายุประมาณนี้เงินเดือนเยอะหมดแล้ว ไม่ใช่ยุคตั้งตัว ยุคตั้งต้น นี่คือ FC ที่เป็น FC มีเงิน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นล่ะ ข้อดีของคน FC อายุเยอะคือ มาลัยที่คุณเห็นนั่นแหละ คือเขามีเงินมีทองแล้ว แม้กระทั่งพ่อพ่อแม่แม่ที่ก็เกษียณอายุแล้ว เห็นไหมที่ล่าสุด หนูเป็นคนดีเงี้ยแกเกษียณแล้ว เขามีเงินไง คุณไม่ต้องแปลกใจหรอกว่าทำไม FC อายุเยอะ แล้วทำไมหลาน้อยถึงมีมาลัยเยอะทุกวัน ก็นี่แหละ ข้อดีของคนอายุเยอะเป็น FC ไปวิเคราะห์ใหม่ ไปไล่การตลาดใหม่ คุณคิดผิด ไปว่า โอ้ยมีแต่รุ่นน้ำหมากคนว่า โอ้ยเจ้าคิดผิดแล้ว รุ่นน้ำหมากนี่เขาไม่ไปเที่ยวไหนแล้ว มีแต่ลูกหลานยัดเงินให้ยัดเงินให้ เขาไม่รู้จะเอาเงินไปทำอะไร ก็นี่แหละ เขามาให้นี่แหละ คนแก่เขากินไม่อร่อยแล้ว เอาไม่ได้ว่าให้นะ กินก็ไม่ค่อยกินเยอะแล้ว ส่วนมากก็เงินก็ไว้อย่างนั้นแหละ นี่ไงข้อดี คุณแล้วคุณไม่ต้องไปแปลกใจว่ามาลัยทิพย์มาลัยอะไรที่คุณพูดน่ะ มาจากไหนก็ตรงนี้แหละ คนอายุเยอะ ถ้าคนสี่สิบอัพหรือห้าสิบห้าขึ้นนี่เงินเดือนไปสืบเอา สามสี่หมื่นถึงห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นน่ะ เงินเดือนเขาเยอะหรือหลาย ๆ คนก็คือทำงานมาเยอะเงินเดือนก็เยอะหมดแล้ว นี่คือข้อดีไปคิดใหม่วิเคราะห์ใหม่ ที่แน่ๆเมื่อคืนคุณยายเก้าสิบปีนี่ เขาไม่มาคนเดียวอยู่แล้ว ยายไม่ขับรถมาเอง อย่างน้อยก็คือมีลูกพามาเห็นไหม นี่ไงไปคิดวิเคราะห์การตลาด อย่าไปว่าให้คนอื่นว่า โอ้ยมีแต่ FC รุ่นน้ำหมากคนว่า โอ้ยคิดผิดนี่แหละข้อดีของรุ่นน้ำหมาก จำไว้ครับพี่น้อง คิดใหม่ทำใหม่แล้วคุณจะปังครับ สุดท้ายท้ายสุดแล้วครับ ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องหนุ่มอุบลคนร้อยเอ็ดขอทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆตลอดไปครับ สวัสดีครับ